เอามา
วางไว้วางไว้
เอาให้คนทางนู้นต่ออย่าอ้อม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 เดี๋ยวมันร้อนมันร้อนมันร้อน
เฮ้ยค่อยๆทำ
ต้องวนกันจุดเว้ย
ไม่บังได้ไหม
ไม่ต้องใครจุดได้ก็จุดเลย
เฮ้ยดูพี่ๆเขาหน่อยเผื่อเขามาดับมาไฟ
เออไปดูตรงนู้นดิเขาดับไฟป่ะ
ไปดูให้ ต่อมา
ฝั่งมาด้านนู้นเสื้อสี
มาเป่าเลยนะ
ใส่เอาได้แล้วนี่
ติดแล้ว
เฮ้ย
นี่ใครเป่าวะ
เหม็นนะเนี่ย
เหม็นนะเนี่ย
พี่เอยังจะมาเป่าอีกเหรอ
เฮ้ยอันนี้ก่อน
เอา
เอ๊ะเกเรเนี่ยพี่เอ๊ พี่เอเนียน
บังบนไว้ด้วย
เฮ้ยบังข้างบนพี่เอ
นี่
บังพี่เอไว้
บังพี่เอไว้กันพี่เอไว้
ทำไมไม่มีมันไม่เคยกลัว
ใส่เทียนดับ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 
ให้มันติด
ต้องไว้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาไว้สุดท้ายก็ได้ไปจุดอัน
ค่อยๆค่อย
ระวังมือนะระวังมือ
มามา
เย็นเลย
ๆยัง
เขียนว่าอะไร
10 10
เห็นใช่ไหม
ระวังลมหายใจคนด้วย
จุดคนเดียวดิช่วยกันจุดเดี๋ยวจะได้สามัคคีจุดคนเดียวได้เหรอทำงานคนเดียวได้เหรอเนี่ย มามาเดี๋ยวจุดให้มา
นี่ด้วย
จุดคนเดียวเอองานนั้นทำหลายคนนะ
เหมือนจุดเทียนมันเกิดเลย
คือมันเกิดใช้แท่งใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
เอามาจุดเอามาจุดตรงนี้
แต่เราก็ใช้
แบ่งๆกัน
เนี่ยผมหน้าผากกูจะนั่ง
ระวังระวังน้ำตาเทียนหกใส่
เฮ้ยอย่า
วางแนววางแนวเฉียงระวังมือด้วย
ช่วยกันอย่างนั้นดีแล้ว
สวย จี้ไปตรงโคนสวยแล้ว
เฮ้ยเปลี่ยนคนมา
ระวัง
แล้วคนอยู่ฝั่งนี้ดิฝั่งนี้ดิจุด
อ้อม ระวังมือระวังมือ
ติดแล้วตาติดแล้วเอาอันนี้
ลูก
ระวังมันล้มนะ
ลูก
ไม่แกะก็ได้แล้ว
อันนี้ได้ละอ่ะ
ได้ละ
ไส้ตั้งไส้
ติดแล้วติดแล้ว
ผมมือทุกคนหน่อย
เฮ้ยแก
เสร็จแล้วดับเทียนที่ถือได้แล้วครับน้อง
ดับอันนี้
มาเป่าข้างนอกมาเป่าข้างนอกมาเป่า
เฮ้ยแกมันดับสองอันแล้ว
เอาไหนดับ
เอาน้องครับเดี๋ยวมาอยู่นี่ก่อนเร็วเดี๋ยวก็นะ กิจกรรมผ่านไป2กิจกรรมนะคือหลังนี้ก็คงมีกิจกรรมเดี๋ยว